วัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน บริการเครนเช่า สองร้อยห้าสิบ ตัน ระยองครับ อยากยกโครงสร้างสะพานหรือคานขนาดใหญ่ โทรหาพี่แต้มได้เลย เครน สองร้อยห้าสิบ ตันของเฮา คือเครื่องจักรสำหรับโครงการโยธาขนาดใหญ่ ที่ซอยให้งานก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนในระยอง เดินหน้าได้ตามแผน บริการนี้เหมาะกับวิศวกรโยธา ผู้บริหารงานก่อสร้างสะพานและถนน และบริษัทโลจิสติกส์ที่ต้องจัดการกับโครงสร้างที่มีน้ำหนักมาก ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถกะจบครับ แล้วเครนเช่า สองร้อยห้าสิบ ตัน เหมาะกับงานแบบใดในระยอง หลักๆเลยคือ การยกคานสะพานคอนกรีตขนาดใหญ่ งานก่อสร้างระบบรถไฟฟ้า และขนส่งมวลชน การประกอบชิ้นส่วนหนักในโรงงานใหม่ และปฏิบัติการยกที่ใช้เครนสองโต แทนเดมลิฟต์ครับ บริษัทสุขสมบูรณ์เครน สองพันสิบเก้า ให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วครับ จุดเด่นคือเจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการทำสัญญาที่รวดเร็ว อยากได้เครนเช่า สองร้อยห้าสิบ ตันในระยอง โทรหาพี่แต้มได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด หรือแอดไลน์มาที่ แอท เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ ครับ แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถกะจบครับ